ก็วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ออราเคิลทำนายความฝันนะคะ ฝันเห็นระเบิดนิวเคลียร์ ฝันว่าได้ยินเสียงระเบิดตู้ม ฝันเห็นการระเบิด ฝันเห็นระเบิดนิวเคลียร์ ฝันที่เกี่ยวกับพวกการวางระเบิดอะไรแบบเนี้ย มันแปลว่าอะไร เราจะใช้เป็นไพ่โหราศาสตร์ไทยนะคะ จะใช้แค่สามใบนะ ไพ่ใบนี้นะคะ แปลว่าหน้าที่การงานของท่านจะเจริญก้าวหน้าดี จะการงานของท่านน่ะ จะไม่มีปัญหาอะไรเลย เส้นทางในการทำงานของท่านเนี่ย จะเจริญก้าวหน้าดี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือดี แต่จะป่วยเกี่ยวกับโรคผิวหนัง จะป่วยด้วยโรคผิวหนัง อาจจะเป็นสิว เป็นฝ้า ฝี อาจจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับฝี คือจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับผิวหนังอ่ะ อาจจะเป็น เอ่อ สะเก็ดเงิน โรคสะเก็ดเงิน โรคเรื้อน เป็นฝี เป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยได้ หลังจากนี้จะได้นัดเจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะ ท่านจะมี ท่านจะได้เพื่อนเนี่ยคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ไพ่ใบนี้ดีมากเลยค่ะ ไพ่ใบนี้แปลว่าจะมีชื่อเสียง และไพ่ใบนี้จะเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับขายของออนไลน์ค่ะ จะเกี่ยวกับงานที่เกี่ยวกับวิศวะคอมพิวเตอร์ขายของออนไลน์ ไพ่ใบนี้แปลว่าจะหาเงินได้จากธุรกิจขายของออนไลน์ค่ะ จะขายของออนไลน์ได้เงินดีค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะ โอ้ เรามาดูเลขนำโชคกันหน่อยดีกว่า เลขนำโชค ฝันเห็นระเบิด ฝันเห็นระเบิดนิวเคลียร์ ฝันว่าได้ยินเสียงระเบิดดังตุ้ม แปลว่าอะไร เลขนำโชคนะคะ สองสี่ค่ะ เลขนำโชค สองสี่สี่สองค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ